สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องโดยสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเลยโดยน้องมอนี่เฮากอยู่อายู่ไซบาพาพมีอยู่สถานที่เต้าทานน้องพี่น้องดยบนไทยทำเอ็มวีฮแหละมือนี่สารพรมาเถิดลุงน้อย แม่นสารพลจะมาคำคุณเพื่อนลุงหน่อยเพื่อนพี่น้องเลยโดยละกะมาแวะเยี่ยมยามทางเตาทานของบ่าวพมีเนาะมือนี่ก็ได้ยินบ่าวพมีว่ามากองฟืนบอกแม่นมือนี่มามากองถ่านกับน้องรตีพี่น้องพอดีว่าไม่เถาเพื่อนสื่อไม่สองรถเนาะก็คืออันเมื่อท่วาเข้าม้าโฮสนําทานที่วาเข้าเห็ดมือก่อนทานได้เอาขึ้นแล้วบอกนั่นนะได้สิบหาสอบสิบหาเป้าพี่น้องโดยมือนี่ก็บ่าวพมีกับน้องรตีเนาะ พอดีมากองทานพี่น้องสารลมพรผลมาคือลูกน้อยก็เลยแวะมาหาบอกมือนีสารลำพรเพราะว่าใกลกันพี่น้องเลยก็เลยว่าแวะมาทางนี้ก่อนเนาะก่อนสิกลับบ้านจังไดมือนั่นอันว่าหาบน้าเป็นจังไดเอฟซีผนฝากมาทำอยู่สารลมพรบริเจ็บหลังบ่อคุณวะโดยกะเจ็บน้อยนึงพี่น้องเลยเพราะว่าโดนโดนเห่ากะสิไดเห็ดเธอหนึ่งฮะดยโดย แต่กระหับเข่าเขาก็ยังหับได้แม่นบอกเม่นเม่นเม่นคือกันเลยเหตุอะไรเหตุงานน้องเขาก็สิปวดหลังเจ็บเอวในนิดนึงเห็นนะแต่กะไวอยู่ได้พี่น้องโดยโดยสุดนี้เลยบ่สลอมพอ่ามื่อนี้ก็มาแบบโบได้พ่อมปันใด้ได้พี่น้องเลยแต่ว่าโอเคอยู่บ่สุดนี้ก็ได้อยู่บ่ก็ได้อยู่น้อพี่น้องเพราะว่าแบบโบโบพ่อมนะแต่ก็อยากแวะประมาณนี้เนาะแม่นเม่นโดยคันว่ามาแวะกะอยากเหตุสวยพี่น้องเลยอยากสวยกันเนาะ ก็คือสุมภาพบ่ได้ออกคลิปเนาะพี่น้องก็บ่ได้ายกันเด้อเนาะบ่ได้ายกันแล้วก็ยังไปนํากันปกติกับลําพรเพิ่นพี่น้องแต่ว่าต่างคนต่างมีเวียกเนาะสาลํพรโดยแม่คือสาลํพรก็บางมือก็ซอยเวียกครอบครัวนะพี่น้องเอ้ยกบ่มีเวลาอัดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะช่วงนี้กสิแบบอ่ามือลงแนมือบ่ได้ลงแนหั่นนะโดยโดย จังใดกับเป็นกําลังใจให้คือเก่าใ<ม>น,นเด้อพี่น้องเลยอยากให้เห็ดคลิปแบบใดเนาะกับคอมเมนต์มาเด้อดพ่อแมๆ่ๆเอฟซีคงบาวพมีและสาวลำพรเนาะพี่น้องก็มาเห็ดแบบนี้แหละพี่น้องเลยเนาะให้เอฟซีได้เบิง่งโดยกับทายพิธีชีวิตแน่กับไปซอยเรือแน่เนาะนพี่น้องเลยมาอนี้กับสาวลำพอเพิริมาบุกเต่าทานบาวพมีพี่น้องมาลุยอันที่วัดดำๆมาได้พี่น้องพื้นที่ว่ามันเผาโบใหม่เนาะ ว่าจังได๋พี่น้องว่าสาวลําพรเพิ่นสิเฮ็ดได้บ่เนาะมื้อนี้อ่ะไปเบิ่งนํากันพี่น้องเนาะโดยป่ะพี่น้องเอ้ยจังได๋กะขอกําลังใจแนเด้อพี่น้องแม่นําลเนาะมื้อนี้สาลําพรกมาแวะเยี่ยมยามทางเตาทานบพมีเพิ่นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้กมาขึ้นเฮือนใหม่ลุงน้อยเนาะกะสถานที่เพิ่นกอยู่ใกล้กันลําพรกเลยว่าอ่ามาแวะสวยเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยจักเล็กจักน้อยเนาะตอนค่ําๆกะึงสิได้กลับบ้านพี่น้อง ทางนองสาวเปิ้กับทางนงลาตีลายมือเติบบได้พก,กันพี่น้องเลยสบายดีล่ะสบายดี <laughs> ดสบายดีทางนงลาตีเนาะวันี้กสิมาซอยบ่พ่อมีได้พี่น้องจังใดก็ให้งกำลังใจสามล้อมพร <c oughs> อพี่น้องเลยไปไปรวยรวยให้นงสาวเปิ้เป็นคนจับกล้องแห่งกันเลยเนาะโดย้วยเดี๋ยวพากันเห็ด โดยน้องพี่น้องเอ้ยเอนีสารมพรกะพอดีมาคำคูณเพื่อนใหม่ของลุงน้อยเพื่อนพี่น้องเลยกะอยู่ใกล้กันกับสถานที่เรือว่าเฮือนซานของบ่าวพามีเพื่อนอยู่เนาะก็เลยวแบบเอนีกะสิมาเวะสวยงานเพื่อนจักเล็กจักน้อยพี่น้องเลยจึงสิได้กลับบ้านมเอนีกะมาแบบบริพร้อมเลยพี่น้องเลยสุดแบบอันมากขึ้นเพื่อนใหม่เลยเนาะ โบพ่อมก็ต้องพ่อมมีแต่ยืมสินไม่เา่าบ่เมนอันนี้ก็ยืมผัดทุ่งไม่เา่าใส่พี่น้องเอ้ยโบติดตลกบ่เนาะพี่น้องจังใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเ้อพี่น้องเอ้ยใส่เลื่อยขนาะสารพรป่ะเดี๋ยวๆมาหยิบอีกตัวหนาะสารพรสิมาตัดไม้ซอยดูเว้ยบ่ตกใจเด้อพี่น้องบ่บ่ได้อาบน้ําแต่เช้าอันนี้มาเองเด้อพี่น้องไปซอยอันเถอะลุงน้อยเพิ่นเนาะเหยียบโทรศัพท์เด้อทางหลังมา อันนี้เพคนก็อยากมาซอยพี่น้องกับสารลําพอนเพราะอะไรทานเมื่อดังเนาะแมนเมนคือเฮามาพ่อแล้วก็ต้องได้ซวยกันพี่น้องเลยแต่บ่าวพมีเพี่นยังไปเกี่ยวขขาวซวยเนาะเห็ดคลิปพิธีชีวิตไปนำพี่น้องแมนเมนนะเอ้าเอาเนาะระวังไรเงียบจะคอยบ่ได้ด้สาลําพอนด้เจ้าตอนนี้ยันพาถุงเขียอยู่พี่น้องเลยโบดีเคยใส่อยู่เลยพี่น้องแต่ว่ามันโบมีเนาะมือนี้มาแบบโบพร้อมปันใด อันี้เป็นเครือมาตัดอีกบ่เมนเมนเจ้าต้องานั่นแล้วเอาตัดเลยนะแล้วเขาบอกมาอรงนี้ก็ได้อ๋อคือบอลที่ร่ามันขดงดนี้เขาต้องได้ตัดเบิดเลยเนาะเลย มือใหม่พี่น้องเลยเนาะมือนี่ไม่เฮียนสะกอนพี่น้องมือหนาจะเป็นผู้เซงซานเนาะคืออย่าบอกพี่น้องจกักใดก็คอมเมนต์ให้กำลังใจในเด้เอพี่น้องเองตัวส,สินเต็มจับมามน,นีเนาะมาณนนี้นะ เราต้องไปอยู่พุ่นอ,อยู่ใส่อคอยต้องขำม,มาฟาร์มข้างนี้บอกนีนหันหลังใส่พี่น้องเลยบ้านี้นี่ประมาณนี้<ม>ว่าเฮาจุ่มอยู่บนเดียวพี่น้องเนาะกรณีที่ว่าเฮาเห็ดทานเรื่อยแล้วมันจะบ่ได้แห้งแล้วก็เขาก้มพูดแล้วมันก็สิเจบแอวประมาณนี้นะอ,อ๋อผ้าเฮาอยู่ใส่วลาตี ข้าออก่อนไปนองเลยผูผู้อยู่พูน่ะัา้ขุดขดแบบนี้เขาก็ต้องได้ตัดมันบอแมนแมนมดูเลยชอวาเห็ดผ่านนี่กรลายขันต้นแห้งได้พี่<ม>น้องขั้นบมาพอก,กับโบหูนอนว่ามันอายากดูว่า,า,า,วาง่ายสำใดแบบน,นี้หลังจากที่ว่าข้าอัน ตัดอีหยังแล้วแล้วเขาต้องเอาไปกองมือใดสิทันได้กองอี่ประมาณสองซัมเมออ๋อหน่อยมาตัวนี้ยังสีบานอยู่ด้สารพรวนเลยต้องเอาเลยตัด,ดอีกเบาะเนีนนะค่ะดูตัวนี้มันยาวเลยมันกขดเนาะพี่น้องเขากับบั้นอยู่นี่ประมาณนี้ที่ว่ามันขดนี่เอาต้อง ตัดตัดตัด,ตดหอนให้มันซื่อแบบนี้พี่น้องเลยตอนนี้สารพรนก็สิเป็นผู้เสีวซานแล้วเนาะ <c oughs> <c oughs> ดีใจพ่อหน,น่องลรตีนี่เต็มยิ้มแล้วน้องสาวเพิ่นพี่น้องเล<า>ยให้เพิ่นเป็นมือกล้องให้น้องมือนี้ให้ให้น้องลรตีพักพรก่อนอารมณ์ดีนี<า>่จักรถกคลรตีสามหลุดไอ้ใจวันดีปะ เรายังคุบสินเป็นอยู่ได้พี่น้อางสลาัพอนะนาเนาะเรายังมยไม่เครียดไม่เยังกินแห้งแทนไงมาตอนนี้มันคำาแล้ว <c oughs> เเธือก่อนตัวนี้เอาไว้เห็ดลักตัวนี้ค่ะซิมีลักอีกได้ซิมีลักอีกกว่าต้องมีลักอีกแมน อ๋อลักแบบอันห้องไว้แมนครึ่งไว้เนาะมาได้สลัมพลได้หามเขาได้ป่ะเนี่ยเตรียมกองหามบ่เป็นแมนเอาข่ามาพี่เอาตัวใหญ่ๆนี่บ่โดยมาเด้อพี่น้องเลยมาเวยสลัมพลเนี่เด้อได้อยู่บ่เนาะยกไปพุ่นได้ที่ได้อยู่บ่ลรเจ้าฮะโค้งทั้งนั้นบ่บ่เนี่ยไปไว้นี่เพราะว่าเขาจะเตรียมกองมืาอื่นเด้อเอาหนึ่งสองสาม อ oh, ุ้ยอุ้ยอุ้ยอุ um> okay ้ยอุ <h <h ้ยอุ้ยระวัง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 นี่เจ้าคี้โยนป่าลงเลยเอาไม้เอาไม้เอาไม้ต้องต้องพร้อมกันสลัมพรไปพร้อมกันแล้วก็บอกกันนะนะสองซ้ำไปหามะไข่ปูงนี้เรื่องสองซ้ำโอ้พี่น้องเลยเนาะเสือเล่ากับเสือเล่ากับซีไม่เนาะพี่น้องคนละอันนันเลย ัวนี้อีกบัดน,นี้เอามาไหวแบดน,นี้นะพเพราะว่าเขาเขาเลือกบ้านเลยดิและหาม,มาไปได้บัดนี้ตัวนี้ก็ต้องหามไปไว้ขึ้นบอกมนมาอ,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 าอาันนับก่อนหนึ่งส,<ม>สองสามสามเออประมาณนี้เลยอันนี้ก็คือกันโดยโอ้ได้เซิบอเจ้านะได้อยู่เป็นซื่อเลยพี่น้องท่านก็บริหนักบอ มันเป็นไม้ที่เบานี่บอกว่าตู้เขาได้เขาบ้านแล้วเขาก็ะสีอันั้นนะนะสารพรนเลยคือว่าเห็ดทานนี่กระสูซีบีดแห้งได้พี่น้องเลยหลายขันตมีแต่ว่าเอาไปพุ่นมืออื่นกันราะว่าเขาบ้านแล้วนี่มันทั้งเด้อ๋ออันนี้ทางเกิี่ยยังขดอยู่ได้นี่นะอ่ะต้องตัดอีกเนาะเอามาตัดอีกสัก นังเซลโลได้ขอยนั่นงแบบนี้ก็ได้ปะได้หมังตะหมอกตอบคามาโอ้ยขักอัลลีพี่น้องเองก็นุญาตได้พี่น้องเองเป็นการคาลเลกเตอร์ที่อถว่าเห็ดแบบนี้เห็นนะปกติอันบาพามีกน้องลาตีที่ต่างคนต่างยันมาใส่กันหรือไงเอเวลาเขาตัดไม้เห็นนะโดยประมาณแบบนี้ถ้าว่าบุหิตสี่แล้วมันสีไม้สีมันสีลายน้องนางเนาะ เอามาตัดอีกนี่ว่ะเอาตัวใดบันนี่ไม่นะบอสนี่ก็อันนั้นแล้วตัวนี้นี่นคันว่าเมือนี้บโบได้ใส่ผ้าทุงกับสิสะดวกอยู่พี่น้องเลยต่ว่านี่ใส่ผ้าทุง <c oughs> โอ้ยน้องสาวก็มิแต่ย,ยิมเนาะเห็น<า>ไปยิมไปเดยพี่น้องเันมือนนี้นะ จริงนะแบบกันค้นทนัดอันนั้นสิโบอันนั้นได้เวลาเอาตัดมันกับสีอันนั้นอยู่ตัวนี้ก็ขุดน้เอาอีกบอกมันจะโบใหม่กันที่ไหนมาอ่ะลุยต่อวมาพี่น้องเลยพ่อกันก็ต้องแบบจัดนักจัดเต็มหน่อน มันส่งคือขาดโบ้หนิส่งก็แห้งอ่ะนะจ๊าพ่อแม่พี่น้องเอฟซีที่ว่ากินฮอดบาร์พามีกะมาพผลกันเลยเด้อพี่น้องเลยอะไรพี่น้องต้องคอมเมนต์เลยพี่น้องเนาะต้องคอมเมนต์กําลังใจเลยเนาะเอาแบบล้วนๆแหละก็ไปคอมเมนต์อ่ะเพลงให้น้ำแน่พี่น้องเนาะจมหายอยู่เอฟซีพันแท้ก็ได้ กินบบได้นอนโบรับสาลัมพอนเลยเพื่อนวะโบได้เบิ่งนั่นกินกรบโบแซ่บเพื่อนวะโบได้เบิ่งบอกพี่น้องเลยจังไดเลยขอโทษหลายๆเด้อโอ้ไม่เชิงหวานบอได้เบิ่งมีกับสาลัมพอนเลยจังใดกับพี่น้องเลยเ็จังใดเนาะเวลาบบตรงกันพี่น้องเลยต่างคนกับต่างเหดเวียงเห็ดงานโดยคือสีแหละโบเดิไปจังใดกับมาเห็ดทานพี่น้องเลยก็ลุกก้ลัวอยู่พี่แหละ พ่อกันกะดนดนพ่อกันนึงคือเพลงพ่อนดนพ่อกันพี่น้องเลยเย่าว่าให้กันมานำกันคือเก้าพี่น้องเลยในมานีมาอนีกันเด้อพี่น้องใส่ผ้าทุงมาพ่อมะตามแบบจวดจาดเลย มาแบบบริเตรียมตัวแส่ว่าได้ถูกสถานการณ์พี่น้องเลยแมนจะให้เหตุคิปแบบไดก็คอมเมนต์มาเนาะพี่น้องหรือว่าโทรมาก,ก็ได้เนาะแมนพามีสัญาลักษณ์ได้พี่น้องภาษาอังกฤษเนาะเฟซบุ๊กเนาะทักมาได้เมน,มนทักมาได้โดยภาษาไทยขึ้นภาษาลาวก็ขึ้นพี่น้องภาษาอัากฤษก็ได้เาสารลำพนกับลำพนพี่มาสอนด้วยพี่น้องเป็นภาษาอังกฤษเนาะ ทักมาได้เนาะดยเนนทักมาได้เพจกับบาวพามีอ่าบาวพามีชั้นที่หกพี่น้องเออบาวพามีแซแ n แนลเนาะเพจทักมาได้เด้อเป็นภาษาไทยเมนๆมนขดแท่นี่เนาะสำงำม,มากระทุน <laughs> เดวนั่งยังโย่ใส่กันโอ้แข่กบบกงาาก,าากับสิบวทะลอกบุดบอกมังเตื่อภาษาลาวกับภาษาไทยกับสิบบุคือกันได้พี่น้องเอรอเนอะาะมังเตื่อคือเฮาเว้เวะนนะเนาะแบบพิมพ์นี่บอกอ่าแบบคำคำคำเว้าเฮาอะนนะมังเตืออเ<อ>่์อันเฮาอาจจะบุคือภาษาไทยกับมีพี่น้องเนาะโดยแมน่นแม่นอยู่แต่ว่าอีสานแต่ว่ามันกับบุคือกันพี่น้องโดยแม่นคือถลอกในบ้านเฮาเนาะ ภาษาไทยคือยังเกาะเอียงแบบทะเลาะแบบหมายถึงแขงขาบอกอ่าแม่นเพชรหมายถึงแบบนี้เอียงโลอโกโดยมันโลกอันนี้คือการอะไรมันซ้ำมันทะเลาะขณะคนเดินบ้านเท้าเนาะมันลอกประมาณนี้่าซีซะแขงขาลอกบาดแพ้อะไรมึงเตือบก็คือกันเนาะมึงเตือกับบุคือพี่น้องเลยเขากับบางเถื่อนเนาะเขากับบุกหัวคำซาบเพื่อนเอินจังใดนะแต่ว่าบ้านเท้าเอินแบบนี้นะพี่น้องคือกับโดยเนอะบ้าเท้าสิว่าโดยนี่ คำว่าโดยพี่น้องเป็นภาษาที่สุภาพเนาะของเราเพี่น้องทีว่าบสุภาพคำว่าเออเนาะยางเส่นเออกูมึงประมาณนี้ถ้าว่าคำว่าโดยเจ้านี่บ้านเฮานี่ถือว่าเป็นคำซับทีว่าดีเนาะเส้นภาษาไทยก็คือจ้าครับค่ะประมาณนี้นะยับซีบนถามเขามาพี่น้องโดยโดยแต่ก็มีคำหนึ่งที่ว่าแพ้นี่นะโดยโดยคือ าภาษาไทยเนาะเพิ่นจะว่าว่าแพ้นี่คือแบบเป็นคนที่พ่ายแพ้เนาะโดยโดยโดยคือบ้านเฮาค่ะนะอ่าคําว่าแพ้เนี่ยก็คือแบบเป็นคนที่ว่าสนะเดยโดยโดยจะมีความแตกต่างกันแพ้สมมุดเขาเห็ดเรียกเหตุงานเราสมุิเจ้าบ่แพ้ข่อยแพ้เมนๆข่อยแพ้เจ้าอย่างประมาณนี้นะเราแพ้ข่อยนะประมาณนี้เมนเนจะมีความแตกต่างกันโดยอใครคือกันเมนคืออยู่บ้านเพื่อนจะใส่คําว่า แพ้เนาะก็คือแบบโบแพ้คนอื่นเหมือนบอโบสนะคนอื่นนี่สินะโดยแต่ว่าบ้านเฮาใส่คําว่าแพ้นี่นะคือแบบเก่งกรนะนะแมนแมนแมนบอคอยขยใจถึอบอบนเฮานี่ทั้งแพ้ทั้งสนะอยู่ในสองอย่างมันเฮาเนาะเม้น้นกับคนสีเลือกใส่เนาะโดยแต่ว่าบ้านเพิ่นนี่กันแพ้แล้วคือบบได้ยังแม่นคือบ่ได้ยังโบคือกันพี่น้องเลยเนาะ เมืองทานเหมือนกันโอ้ว้าวบุเข่าใจเพคนวะฟั<ด>บงบอสประมาณนี้นะเมืงทานเด็กะได้พี่น้องตัวนี้ยลาวนี่เนาะโหจุดจวดพี่น้องเลยอันนี้มันจะเป็นไม้แข็งเนาะเห็ดใเฮาเหลือยากเลยบางไม้นี่ก็อ่อนอยู่แล้วก็เลยสบายเอาตัวนี้เลยบ่อนชุดท้ายเนาะละตี <laughs> อันสุดท้ายบุษาลพรโดยอันสุดท้ายมาเลยอุ้ยตอนนี้ลมคุบคุบคานเลยพี่น้องเลยมาอันนี้คือเห็ดแท้ทำจริงเลยพี่น้องนี่กองจุนพุ่นอยู่เนาะแมนเบิดเลยงานกองจุนเฮาสามรถมือใหม่มือใหม่สามรถโดยการเรีนถูเจียวซานจะคิดสามไรนะบ่พังี้แล้วเล็บั้น เจ้าก็สิให้ข่อยมาดูอีบ่มาได้พี่น้องบ่ว่าหยังเนาะมาอู้ก็ย่านได้เราเฮ็ดแฮงอีหลีค่อยๆเนาะปกติน่ะเจ้าต้องส่งมา่อยต้องส่งไปหาเจ้าแบบนี้บ่อ่าเฮาลองเบิ่งซั่นีบ่อืเจ้าก็มาค่อย ประมานบรรเจ้าก็ดึงมาหาเจ้าจะเป็นระยะระยะอนะันนะนี่เนีนประมาณนี้แต่ว่าเอาเห็นประมาณนี้น,นะมันโบได้สินะมันเพลแห้งเอาต้องเห็นมันสม่ำเสมอเนาะแนีนพาพจะจัดจามาที่เดียน้องล่ะโอ้รวมเบิดบอกที่ไหนพี่น้องดยมาเอาอีกสักเอาอีกจักหน่อยเนาะด้วยอยู่เป็นกำลังใจเหตุต่อนี่ด้องพี่น้อง <laughs> ตอนนี้ตรงการกำลังใจเนาะอะไรเนาะวันนี้ซาลัมพรเลยมาพี่มาพี่น้องละมามาสางมือกองของเฮาพาอจะลืมใส่เกลือพี่น้องเลยลืมใส่รองเท้าเลยเป็นห่วงแต่ยันผัดถุงเขียเนาะเื่อสิได้พี่น้องเลยไปตองงามงามไปตองกล้วยมือหนาห้ามห่อ้าวต้มเนาะโดยมีหมักกล้วยสุก ตัวได้มันสื่อแล้วเขากะบโตัดพี่น้องเพราะว่าอันสีเลือกตัดแต่มันขดเนะดาะโดยขนาดปกติเมืองข่อยโบ,บมานี่ก็เห็ดจนํำจนมืดเลยบอกเมนกระนองละตีอือชื่อว่าเพิ่นเก่งเลยพี่น้องเลยเห็ดไปเลยแฮ่พี่น้องเลยโบเห็ดกับโบด้เนาะโดยซอยกันมเนมเนเมนซอยกันหลายอย่างโบได้ขาน้ำมันเนาะ จะอยู <mile inside> ่จะกินไรเนี่ยอยู่ครอบครัวขอสี่ห้าสามล้านพันสามล้านพันลองมึงแล้วบัดนี้ลองหมึนก่อนอยากลองกล้องมึงอยู่พี่น้องไงแต่ว่ายังโบเล่อเนาะฮอนโบเล่ออันนี้คืออันนี้ต้องเอาออกก่อนโอเนาะ หักแท้นี่เป็นงงงงงงะลองมึงดูจะลองพันมึงดูคะอันนี้เบอร์นรตีห <c oughs> น่อยเลยนี่บาะเบออไะไรไข่ย่อยเนาะนี่เนาะเป็นบเนนนวนนบเห็นหนาแล้วป่นเจ้าวาเห็นหนาข่อยดำขี้เยี่ยมอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่ เป็นมาลาตีแบบนี้ยันมันลุ่มเลยแนี้หักกอนมันได้แล้วได้แล้วอาจังไดต่อบันอันนี้ต้องได้ครึ่งตัวนะอ๋อครึ่งนึงมือพี่น้องานมเลยเนาะมือพมีเบิงพี่น้องให้เบิงเพิ่นเบิงมือด้สพอด้บันนีนี่แหละสาเหตุที่มันลอกพี่น้องเอ้ย อีโบดนสลัมพรกับซิลอกแล้วบันมันพงดิเหยียบบันนี้พันผ้าเบิ้งใส่ยได้พี่น้องเคยใร่เนาะจะแหงเบิ pues, ้งทรายลายก่อนโอ้ดโดยโยมือตื rein, ้อๆบันนี้พี่น้องเลย ขอบคุณผลมาซอยพี่น้องเอ้ยสวยเห็ดแท้ทำจริงเนาะขำมืดหลับยาวเนาะแมนยูดอกว่าถ่ายคลิปก็ได้ยังให้เอฟซีเบิ้งพี่น้องว่ามาหากันก็ต้องถ่ายคลิปให้เบิ้งเนาะพี่น้องขณะไปหากันผลบุญเห็นคลิปผลก็ว่าเอาพิษกันแมนแมนแมนโบ้ดีมาน้ำกันใายกันบ่สองเออพี่น้องเกันว่าเนาะอะไรพี่น้องเลยมาน้ำกันคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อไปหามาสู้คือเก่าเนาะยังไงเอฟซีมาหลินน้ำได้ข่อยเนาะ เอฟซีบมเห็เพื่นมาเบิองนะเอฟซีผมเคยมาจักเถื่อหาแบบพมีกับสรลำพนนี่เนาะแมย์ยังให้เพิ่นมาเบิองเนาะว่าเฮาเฮ็ดอีย่งเฮ็ดกิจกรรมอีกย่งนี่เนี่ยมันคือคอนเทนต์โบหรือว่าคือชีวิตจริงของเฮาสายเบิองมือมึงดูค่ะโดยมัอนี่กะมอมเมมพี่น้องเลยโดยอันเอฟซีไปหาแต่แบบคนอื่นในพี่น้องมาหลินเนาะ บ่พรมีกับสาวลำพอเนี่บุมีเอฟซีวะเนาะค <c oughs> ือมีอินซิมอยู่ประมาณนี้ยมีอินซิมบุมีเอฟซีมาหาเลยเลยพี่น้อง <c oughs> <ด>เลยเ <c oughs> มโม่เนะาะไพซีมาหากันว่างๆกับมะลิน,น้ำเน่เด้อพี่น้องไอ้ย,<ด>ยนินดีตอนนับเนาะอันนี้จากอันนี้ไปอันครัวอันด่านสวรนัเขตเนาะพี่น้องสะพานมิตรภาพอยู่นี่เป็นหลักสิบประมาณประมาณหารักได้ประมาณหารักหาโลเนาะเมตรเมตรประมาณหากิโล บกไก่ได้ดเนาะมาลินได้พี่น้องเลยแม่นม่นมลินน้ำกันนี่เด้อพี่น้องอยากเห็นเอฟซีฝั่งไทยมายามได้พี่น้องเลยยากมีโอกาสไฟพุ่นสิหลพี่น้องคือเ้าเห็นเนะาะอย่างได้สาลมพรไวอยู่บ่อคำมืดเดี๋ยวได้แบบน,นี้ไม่ยังอ่ะนะกระดุมเสือกระดุมเสือจะออกบ่ปลา <c ười> ปวดโพจานนี่เนาะไปแห้งอะไรพี่น้องเลยกระดูเสียโดยโดยมาเมื่อนี่กับมาแบบบ๊พบพ่มโดยเพื่นเฮดเวียกก็อยากสวยพี่น้องเลยโดยโดยก็ยังมือสวยเฮ้านะแล้วก็ยังมีน้ำใจเขาก็มีน้ำใจสวยเหลือเพื่อนเนาะโดยฟ้าค่ำเลยเนาะเอาจังไ์คลิปนี้พี่น้องเลย ขอจิจับกล้องให้เจ้าไล่พ่อแม่พี่น้องเด้อโดยเฮา่าๆพ่อแม่พี่น้องพร้อมๆกันเลยโดยโดยสำหรับคลิปนี้ก็ขอกำลังใจในเด้อพี่น้องเอ้ขอเฮงเสียงเฮงใจในเด้อเนาะโดยโดยก็อยากให้เพื่อนคอมเมนต์มาแบบรัวๆเนาะบ่าวพมีเนาะแมนแมนพอนกับบ่าวพามีเหดคลิปแบบใดพี่น้องเอยแมนโดยเอาเป็นได้คลิปนี้กันล่าเลยเนาะโดยสบายดี